สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกท่านครับ นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในห้องนี้มี รหัสอีเมลกันทุกคนใช่ไหมครับ ครับผมท่านนักเรียนนักศึกษามีรหัสอีเมลกันทุกคนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาต้องรู้จัก พวกคลาวด์ต่างๆ ที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตที่เป็นฟรีคลาวด์ให้เราใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับอาทิเช่น Google Drive นะครับ OneDrive อะไรแบบนี้นะครับ รู้จักกันไหมครับ แน่นอนนะครับทุกคนรู้จักแน่ๆนะครับเพราะว่านักเรียนจะต้องอัพงานทุกอย่างส่งอาจารย์เนี่ย ผ่านคลาวด์กันหมดนะครับ ก็คือระบบของคลาวด์เนี่ยก็คือ เรามีงานอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเมื่อเรามีอินเทอร์เน็ต เราอัพงานขึ้นคลาวด์นะครับ โดยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งงานของเราก็จะไปอยู่ในคลาวด์นะครับ แล้วสมมุติว่าเราต้องการจะดึงงานของเรามาใช้ที่เครื่องคนอื่นนะครับ เราก็ล็อกอินอีเมลของเรา แล้วเราก็โหลดงานจากคลาวด์นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมานะครับอาทิเช่น อินเทอร์เน็ตมีปัญหา หรือนักเรียนนักศึกษาไปที่ใดที่หนึ่งแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตให้เราใช้เราจะดึงข้อมูลยังไงครับ ซึ่งตอบได้เลยครับว่าไม่สามารถดึงข้อมูลได้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการจัดเก็บข้อมูลแบบออฟไลน์นะครับอาทิเช่น ใช้ USB เข้ามา ในการตอบสนองปัญหาตรงนี้นะ เพราะเจ้า USB ไม่จำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ต แต่ถ้าสมมุติว่าข้อมูลที่เราต้องการมัน 40-50 กิก ซึ่งความเร็วในการอ่าน ความเร็วในการเขียนของ USB เนี่ยมันไม่พอแน่นอนนะครับที่ จะอ่านได้เร็วขนาดนั้น และหน่วยความจำก็คงจะไม่ได้เยอะขนาด 60-70 กิกขนาดนั้นนะครับ หรือถ้ามันมีถึงความเร็วในการอ่านเขียนก็คงจะช้ามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะให้เราสามารถ ดึงข้อมูล ที่จำนวนกิกเยอะๆขนาดนั้นได้ เร็ว และไม่จำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับมาให้ดูนะครับ เป็นตัวอุปกรณ์สี่เหลี่ยม รู้จักกันไหมครับว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้คือเจ้าตัวอุปกรณ์อะไร นะครับ เจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้คือ external hard disk นะครับ ซึ่ง external hard disk ก็จะมี 2 ประเภทนะครับ จะเป็นตัวที่เป็น hard disk กับตัวที่เป็น M.2 นะครับ ซึ่งวันนี้ จะยกตัวอย่างเป็นตัว external hard disk นะครับ ที่เป็น hard disk ธรรมดาเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะว่าเจ้าตัว external hard disk เนี่ยมันดีกว่าเจ้า USB ยังไงนะครับ หรือดีกว่าตัว iCloud ที่ใช้อินเทอร์เน็ตยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักมันนะครับ แล้วก็ ไปเรียนรู้ข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ว่าข้อดีมันคืออะไรข้อเสียคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปทำความรู้จักกันกับ external hard disk ครับผม